สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เอารถครอบครัวระดับ VIP เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับ HYUNDAI H1 2.5 ELITE รถปี 2018 คันนี้บอกเลยว่าสภาพโคตรสวยสภาพนางฟ้ามากๆนะครับ เป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับพี่ๆนะ ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดใดๆทั้งสิ้น ต้องย้ำตรงนี้ก่อนเลยนะครับพี่ๆยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดคือเข้ามาสภาพนี้เลยบอกเลยว่าโคตรสวย เดี๋ยวผมขึ้นรายละเอียดต่างๆ ให้ที่ด้านล่างนี้แล้วนะครับพี่ๆนะ เลขไมล์ราคาทุกอย่างรายละเอียดรุ่นรถรุ่นย่อยนะครับ ผมก็ขึ้นให้ด้านล่างนี้แล้ว เหลืออย่างเดียวเหมือนเดิมเช่นเคยคือสภาพตัวรถจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะครับ ไปดูกันเลยไม่ต้องเสียเวลาครับพี่นะ ไม่ต้องตัดต้องต่อด้วยไปแบบเรียวๆกันเลยคลิปนี้นี่ครับเครื่องยนต์ 2.5 สภาพเครื่องนี่คือรถที่เพิ่งเข้านะ รถที่แบบเพิ่งซื้อเข้ามาเลยครับพี่ๆดูครับสภาพเครื่องยนต์แห้งๆนะครับ ไม่มีน้ำมันเครื่องไหลยงไหลเยิ้มนะครับ ดูนะครับ เนี่ยเครื่องแห้งสนิท บอกเลยว่าโคตรสวยคันนี้นะครับน็อตฝากระโปรงต่างๆน็อตเดิมนะครับ จุด รอยอาร์คต่างๆ เดิมโรงงานเนี่ยครับสภาพโคตรสวยเป็นสีเทานะ เป็นตัวปี 2018 กระจังหน้าแบบแนวนอนนี่นะครับสวยๆเลย ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ ร่วมด้วยไฟหรี่ที่เป็นหลอดฮาโลเจน และไฟตัดหมอกที่เป็นหลอดฮาโลเจนอยู่นะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกไฟตัดหมอกหรือสปอตไลท์กันแน่ แต่เอาผมเรียกภาษาผมแล้วกันนะ ไฟตัดหมอกนะครับพี่ๆนะ เป็นสีเทา silver สีอีกสีหนึ่งที่ดูแลรักษาง่าย มาพร้อมล้อแม็กเดิมโรงงานนี่นะครับ ล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับ พร้อมยางใหม่ๆเลยนะครับพี่นะ นี่นะครับ แม็กเป็นขอบ 16 นะ ขอบ 16 นะครับพี่ๆแม็กสภาพสวยไม่มีรอยครูดฟุตบาทไม่มีนะครับนะ ล้อทุกอย่างก็สวยหมด4ล้อ แล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างนะครับ มือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ เรามาดู ห้องคนขับกันก่อน เดี๋ยวห้องผู้โดยสารเดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน นั่นคือจุดไฮไลท์นะครับนะ นี่สำหรับคนขับผมชอบมากเลยลายไม้ที่เป็น ลายไม้สีน้ำตาลแบบนี้นะครับพี่ๆนะ มันดูพรีเมียม มันดูหรู มันดู luxury นะ ก็เหมาะสมกับ รุ่นมันแล้วกัน ถือว่าเหมาะสมเลยกับราคาแล้วก็รุ่นมันนะครับพี่ๆนะ เปิดฝาถังน้ำมันก็โคตรสะดวกสบาย เปิดตรงนี้เลยนะครับ กระจกทุกอย่างปรับไฟฟ้าหมดนะครับ แล้วก็นี่ครับ เลขไมล์ 40,000 โลนะครับพี่ๆนะ ไมล์ 41,676 กิโลเมตรเท่านั้นเอง เครื่องเล่นนะครับ สภาพสวยใหม่เอี่ยมนะพี่ๆนะ ผมบอกเลยว่าใหม่มากๆ อันนี้จริงๆยอมรับเลย แอร์เป็นแอร์ออโต้นะ ดิจิตอลด้วยนะครับ แล้วก็เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะ เหลืออย่างเดียวที่ผมตินะคันนี้นะ เบรกมือไม่เป็นไฟฟ้านะ ที่ผมติเลยนะ เบรกมือเป็นแบบธรรมดาแบบดึงเหมือนรถกระบะเลยที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับนะ นี่อยู่ด้านล่างนี้เลย นะครับ ส่วนพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ กดรับสายวางสายได้ที่พวงมาลัยนะครับ เบาะเป็นเบาะสีน้ำตาล VIP นั่งสบาย โอ้โห ขึ้นไปนั่งแล้ว ขึ้นไปขับแล้วแทบไม่อยากลงนะครับพี่ๆนะ สบายตูดมากๆ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ สภาพสวยมาดู ห้องผู้โดยสารกันดีกว่า เพราะคนส่วนใหญ่นะที่ซื้อรถ HYUNDAI H1 นะ ไม่ได้อยากขับเองครับ อยากนั่ง นะ อยากนั่งมีคนขับรถให้ นะ นี่เลยครับ เบาะ เป็นเบาะแถวละ 3 ที่นั่ง แต่แถวตรงกลางพับไว้อยู่นะครับ หรือถ้าอยากถอดออกไปเลยก็ได้ ถ้ามันเกินความจำเป็นเรานั่งกันแค่ 5-6 คน ถอดออกไปเลยครับ แถวกลางมันจะได้เป็นช่องทางที่แบบไว้เดินสะดวกสบายนะครับนะ นี่ครับเบาะมีที่พักคงพักแขน บ้านใครมีผู้พิการหรือ คนแก่คนชราประมาณนี้นะครับพี่ๆนะ ขึ้นลงมันง่ายสะดวกประตูสไลด์ทั้งสองฝั่งนะครับ แต่ไม่เป็นไฟฟ้านะพี่ๆนะ ประตูสไลด์ เพราะว่าตัวนี้อย่าลืมนะครับพี่เป็นตัว Elite นะยังเป็นตัวรองท็อปอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านท้ายตัวรถเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ผมชอบนี่ครับ โคตรสวยเลยเนี่ยเส้นคมกริบเลยสำหรับไฟท้ายที่เป็น LED นะครับ นี่คือเห็นแต่ไกลรู้เลยว่าเป็น HYUNDAI H1 นะ โคตรสวยผมชอบมาก ๆ เลยส่วนไฟท้ายตรงนี้นะ มันเป็น LED นะครับ แล้วก็มีสปอยเลอร์ด้านบน พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 ที่อยู่ด้านบนนะครับ ด้านหลังก็สวยเลยเซ็นเซอร์ถอยหลัง 4 จุดนะครับ มีไม้ครบตำหนิแทบไม่มีนะครับคันนี้นะ เป็นรถเข้าใหม่นะครับ พี่ๆผมย้ำแบบนี้นะครับ ฝาท้ายครับ นี่โช้คฝากระโปรงผมโยกให้ดูเลยอ่ะ นี่ครับไม่มีออดแอดออดแอดนะโยกโดนมือถือแล้ว นะครับ นี่เลยครับ ส่วนเบาะด้านหลังไม่ต้องห่วงครับ มันพับขึ้นไปได้นะครับ มันพับเอาลงมาได้นะครับ นี่คือการใช้งานของ HYUNDAI H1 นะ บอกเลยเป็นรถตู้ระดับ VIP อีกรุ่นหนึ่งที่ถ้าผมเองอยากมีก็อยากได้เช่นกันนะครับ ดูรอบๆคันนะครับ นี่สภาพสีสวยสี bronze silver นะครับ สำหรับราคานะครับนะ ผมขึ้นให้ด้านล่างนี้แล้ว 1,260,000 บาทนะครับ 1,260,000 บาท รถปี 2018 นะครับ 2.5 Elite ถ้าใครสนใจก็ติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ หรือ add ไลน์หรือโทรมาได้เลยนะครับพี่ๆนะ เรามีเจ้าหน้าที่รอรับสายอยู่ 24 ชั่วโมง ปรึกษาก่อนได้นะครับ มาดูรถตัวจริงได้ที่ร้านนะครับ ร้านอยู่กรุงเทพเขตมีนบุรีนะครับ หนองจอกฝั่งมาหนองจอกคู่ขวานะครับนะ มาดูตัวจริง มาทดลองขับกันถูกใจก็จัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคันนี้นะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวเป็นคันไหนยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ